ตามดูผลงานสมแดงใช้กับข้าวเดี๋ยวถามก่อนไอ้ที่ถือถืออะไรคะเนี่ย
พี่ดวง โสมแดงค่ะ
สมแดงพี่พี่แนะนำตัวก่อน
ดวงค่ะ
พี่ดวง พี่ดวงอยู่ที่ไหนคะ
อยู่บันดอนค่ะ
อยู่บ้านดอนลำดวน
จ้ะ
ตำบลชุมพวงเนาะ
จ้ะ
อำเภอชุมพวง พี่ใช้กับข้าว
นาปังค่ะ
ข้าวนาปัง ข้าวพี่ได้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
เดือนหนึ่งค่ะ
มั่นใจใช่ไหมถึงให้ตามมาดูนาเนี่ย
จ้ามั่นใจค่ะ
เพิ่งจะเจอกันวันนี้วันแรกเนาะพี่เนาะ
จ้า
เจอแบบไม่ได้ตั้งตัวด้วย <laughs> วันที่หนึ่งมกรานะคะ ปีใหม่พอดีเนาะเรามาติดตามผลงานสมแดงของพี่ดวง ไปดูข้าวพี่ดวงกันค่ะว่ามันมันอะไร เขียวหรือไม่เขียว
มันดีขึ้นไหมหรือเขียวไหม
แล้วพี่ว่าเขียวไหม
เขียวค่ะ
ฉีดได้กี่วันละ
ได้สี่วันนี้ค่ะ
ข้าวหนึ่งเดือนนะวันนี้วันที่สี่หลังจากฉีดสมแดงมา ไปดูกันเลยค่ะ พี่ดวง
จ้า
อ่ะ ลุยค่ะ ลุย ท่านดะก้อนนพวรรณลุยอภิจินาตามมานะคะ นู่นขบวนบอกว่าแปลงที่เขียวๆข้างในนู่นนะแปลงนาข้าวน่ะ ที่ใช้สมแดง อันนี้ไม่ได้ใช้เนาะเนี่ย อันนี้ไม่ได้ใช้ เราไปดูกัน
ประมาณเอาเลยนอกการเด็ดสายตา
เขียวเขียวสวยเลย
ตกไปดูของผมข้างในตรงเขาไปอยากเลยครับ
อันนี้ของน้องชาย
อันนี้ของหลาน
ของหลาน อืม
กลับมาชิด
ค่ะสวัสดีค่ะนะวันนี้เรามาติดตามผลงานสมแดงอยู่ที่ไหนนะ ใครที่ใช้สมแดงเนาะเราไม่รู้จักพี่เขาเลยแล้วกันสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมเบิ้มครับ บ้านดอนลำดวนอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาครับ
บ้านดอนลำดวนเนาะ
ครับผม
อำเภอชุมพวง
ครับ
แล้ว พี่รู้จักสมแดงจากใครคะ
จะที่ลันจวน
พี่ลันจวนนะลันท่านเอดีลันจวนสุขานะคะ วันนี้ไม่ได้มากับเราเนาะติดภารกิจแต่ท่านก็มากับเรานะคะพี่อะไรคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผม
เอดี
เอ็ดดี้สุดใจสุภาครับว่านแล้วขอนั่น
ค่ะแล้วก็สาวๆอีกท่านหนึ่งหายแวบเลยบอกสาวๆมาจากกรุงเทพเนาะค่ะเนาะค่ะ พี่เบิ้มเออพี่พี่ใช้สมแดง ใช้ยังไงกับนาข้าว
ก็ฉีดพ่นนี่แหละครับ
ค่ะ ผสม
ผสมฝาฝาในครับ
บ้านใน
ฝาในเนาะ
ฝา น้ำยี่สิบลิตร
ค่ะ
อันนี้ช้อนหนึง
ค่ะ อันนี้ช้อนโอ้นี่ใส่ด้วย
ครับ
แล้วแล้วดูข้าวนะข้าวพี่กี่วันแล้วคะ
ได้ฉีดได้สองวันแล้วครับ
อ่ะมาทีนี้ค่ะเนาะขยับมา อันนี้ฉีดได้สองวัน ค่ะ พี่เบิ้มไปว่ามันสวยมันงามยังไงค่ะเล่าให้ฟังหน่อย
สวยงามต้น ต้นเขียวไม่แดงครับ
ต้นเขียวไม่แดง
ครับ
อยากจะดูรากข้าวได้ไหมเขาบอกว่าใช้สมแดงและรากยาวท่านเอดีสุใจ
ได้ได้ครับ
เอาก่อนหน่อยอย่างเงี้ยแหละ
เอาใหญ่ๆเลย
เอา
เอาเอากอเอากอใหญ่ๆ โอ้ โอ้ โอ้ขนาดกอเนี่ย
โหรากสวย
ปาด
ได้แค่ฉีดแค่สองวันนะครับ
พี่น้อง เห็นไหมลากยาวลากขาวมากเลย สุดยอด นี่เพิ่งฉีดสมแดงได้สองวันอาที่ฉีดสี่วันล่ะ
อยู่ข้างในนู่นครับ
มองไหน
งามกว่านี้ไหม
งามกว่านี้ครับ
งามกว่านี้ครับ
งามกว่านี้
เขียวอยู่นั่นน่ะ มองอยู่นู้น
ดีใจไหมพี่รู้จักสมแดง
ดีใจครับดีใจ
อันนี้เข้าได้แค่เดือนเดียวนะคะเข้าแค่เดือนเดียว
ครับ
แล้วก็จะฉีดพี่เขาบอกว่าสิบวันจะฉีดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ข้าวอายุเท่าไหร่ทั้งหมดจะได้เกี่ยวเก้าสิบไหม
อันอันนี้เก้าสิบวันครับ
ข้าวเก้าสิบวันเนาะข้าวนาปรัง
เต็มที่เก้าสิบห้าครับ
ค่ะ เห็นว่าวันนี้มาสนใจเกี่ยวกับธุรกิจด้วยนะคะ ก็ได้โอกาสดีเนาะมาจากสกลมาแวะท่าที่ดีเราจวนแล้วพี่เขามาฟังธุรกิจ ฟังแล้วยินดีเข้าร่วมโครงการกับเราไหมคะ
จะเข้าจะครับ
จะเข้าอยู่ครับ ไม่ได้บังคับนะ
ครับผม
เออเพราะได้ฟังข้อมูลเนาะดูดูจากแฟ้มเราแล้วที่ที่บ้านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะพี่เรามาสร้างรายได้กับสินค้าที่ดีเนาะโสมแดง โสมแดง
ใครรู้จัก
รู้จัก
ไม่รู้จน
ไม่รู้จน ใครรู้จักเรา
ใครรู้จักเรา
คนนั้นโชคดี
นั้นโชคดี
โชคดีไหมพี่รู้จักโสมแดง โชคดีแน่นอนค่ะเนาะเดี๋ยวมาติดตามผลงานสมแดงกันต่อเนื่อง จนพี่เขาได้เกี่ยวเนาะครั้งหน้ามาพบกับผลงานต่อค่ะ ครั้งนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสำหรับสินค้าดีๆ จากพอลิน่าของเรานะครับเขามีทั้งด้านเกษตรและด้านสุขภาพนะครับเราจะทำคลิปติดตามผลงานของโสมแดงต่อไปนะครับ。